สวัสดีครับสำหรับรถที่สตาร์ทมือไม่ติดนะครับคันนี้ก็คือว่าคลิก ร้อยสิบนะครับคาบูสตาร์ทมือไม่ติดนะครับ เบื้องต้นนะครับ ให้เราทำการเช็คต่อตรง รีเลย์สตาร์ทนะครับ ถ้ารีเลย์สตาร์ทปกติดีอยู่นะครับ ต่อตรงแล้วมันใช้ได้นะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูตรงสวิตช์ กดสตาร์ทนะครับของ เครื่องนี้ก็คือสวิตช์กดสตาร์ทมันเสียนะครับนี่เลยของเก่านะครับ ของเก่าตัวนี้นะครับ เวลาที่เรากดสตาร์ทแล้วมัน ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะครับ ไม่แชะเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้มันจะมีพวกสิ่งสกปรกเนี่ยมัน ไปขวางตรงหน้า contact นะครับ มันก็เลยทำให้กดสตาร์ทไม่ได้นะครับ เราก็จะเปลี่ยนใหม่ เป็นของใหม่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนของใหม่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาสตาร์ทกัน กรณีที่สตาร์ทมือไม่ได้เนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะครับ แต่ว่าเบื้องต้นให้เราเช็คประมาณนี้ก่อนนะครับ เช็ครีเลย์สตาร์ทแล้วก็ ไดสตาร์ท ถ้าเช็ค รีเลย์สตาร์ทแล้วนะครับ ถ้ารีเลย์มันดีอยู่ไดสตาร์ทดีอยู่นะครับ ก็ จะเป็นที่ตัวสวิตช์กดสตาร์ทตัวนี้นะครับ ตัวนี้เสียบ่อยเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามันสกปรกเนี่ยมันก็จะทำให้เรากดสตาร์ทไม่ได้นะครับ ของผมก็จะได้ทำการเปลี่ยนของใหม่เลยนะครับ เปลี่ยนของใหม่เลยอันเก่าเนี่ยมันใช้งานมานานแล้วนะครับดูสิครับ มันก็จะกดสตาร์ทไม่ติดแล้ว แล้วก็เปลี่ยนของใหม่ แค่นี้ก็ได้แล้วนะครับสำหรับคันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผม